นั่นแม่ฉันเองเธอแล้วสินะ แต่แกไม่ใช่ตัวทดลองของฉันหรอกเพราะฉันแค่อยากคุยด้วย
ฮัลโหลทุกคนนะครับผมวันนี้มีช่องหนึ่งที่ร่วม เอาง่ายกี่เหตุชุมชนหนึ่งขึ้นไว้ กีก็เลยคิดว่าเราจะมา react กับซีนวิลเลียมแล้วก็ผมนะครับผม
เอา
เอาง่ายซีนกับวิลเลียมอากิจลากมา
อ้าวโดนลากด้วยนะ
ใช่ใช้คำว่าลากด้วยนะ
ใช้คำว่าลาก
อ่า แล้ววันนี้ครับผมก็ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับผมว่าจะมีวิลเลียมอยู่นะครับผม <laughs> ทุกคนน่าจะเห็นหน้าวิลเลียมนะครับผม อ่า นั่นแหละครับ ซีนไม่เปิดกล้องนะเนื่องจากว่าวันนี้เขาตัดคลิปอยู่ด้วย <laughs> นะ
ใช่ใช่ใช่ทำงานทำงาน
โอเค วันนี้ทำงานงานงอกวันนี้
บุรุษชายเกเร
บุรุษชายเกเร
บุญเกเร
ใครอยากเห็นช่องวิลเลียม react ก็ไปดูหน้าวิลเลียม react ที่ช่องวิลเลียมแล้วกันนะเพราะวิลเลียมจะ react เพราะวิลเลียมจะทำดูย้อนหลังด้วย
ครับผม เอออย่าลืมไปดูกันด้วยนะ
<laughs> อ่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย
ก็นะครับช่องวันนี้ช่องที่เราจะมา react คือช่อง ช่องอะไรนะช่องอะไรนะช่องอะไรนะลืม
โอ้โห
วันนี้นะครับเราก็จะมา react ช่อง Sweet Butter Butterfly Butterfly พี่
ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ครับเขาเปิดไอชาได้ไหมไอชาไอชา
ไอ้ท่ามันอะไรนะ โอเคครับก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าส่วนของช่วง YouTube ของเขานะครับก็กดติดตามแล้วนะครับคนดีเกินอ่ะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยววิลเลียมไปดูเดี๋ยววิลเลียมไปทำอีกทีนะเมื่อเมื่อกี้ไฟล์มันเสีย ใช่ไหม
อ่าได้ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่นก็ได้ไม่เป็นไรก็นะครับตอนนี้เราอยู่กันในช่องเออเราดูคลิปไหนก่อนดีพี่เราเอาคลิปไหนก่อนดีเอาคลิปไหนก่อน
ถามถามซีครับคนแรกซีคนแรกซีคนแรก
ซีนบทมึงมาแล้วเอาคลิปไหน
อะไรอ่ะ เออไปเดี๋ยวขอเลิกก่อนนะครับนะอ่านะท่านท่านซีโอขอเลิกก่อน
มึงเลือก
<laughs> ให้ซีโอเลือกก่อน
เหี้ย
แล้วแต่ร้องเลยน้องจะเลือกอะไรก็ได้
อ้าว
มึงเลือกสิมึงมีบทบาทบ้าง
คลิปที่
เลือกไปเลย
เพื่อนเขาลากเขาลากมาทำอะไรมีบทบาทซะบ้าง
เดี๋ยวของแบบนี้มันต้องใช้เวลา
<laughs>
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้แล้วเรียกท่านนี่ได้ปะอันข้างบนสุดอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อคลิปที่คือเขาเพิ่งอัพเหรอ
ข้างบนละยี่สิบวิ
นี้โอเคโอเคโอเคอ่าคลิปนี้ครับยี่สิบสองวินาทีอย่าลืมขยายให้ด้วยนะ
อ่ะทำไมต้องขยายวะ
งั้นเรียกคุณว่า คุณฮะ
เออคุณเด๋อ
อ่ะอ่ะจบแล้ว เออเป็นเป็นเป็นคลิปเนี่ยเออ
คลิปไหนคลิปไหนเอาคลิปไหน
เนี่ยคลิปเนี่ยเออ
ขอโทษขอโทษนะ ถ้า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 เจ้าของชอบดูอยู่ถ้ามันมีปัญหาขอโทษนะ
ขอโทษนะครับ
อย่าไปโทษซีโอเลย
เอายกเลยการ react สไตล์ผมนะ ดีนะไม่ลิขสิทธิ์อ่ะ
นี่ก็สิคุณแรงปะเนี่ย
อ๋อ โอเคแบบนี้ดีกว่าอย่าพลาดให้อย่าพลาดให้ ขอย้อนกลับไปนึงนะครับขอโทษนะ
จะจะพากเหรอ
เป็นการอุ้ม
เอาดีๆจะพาก
อ๋อแล้วก็โอเคโอเคอ่าพาให้ ทุกคนมีลูกบุญธรรม ขอกู ไอ้ขอกู ทุกคนมีลูกบุญธรรมมามาหนึ่งคนน่ะ ตื่นแล้วเหรอ เดี๋ยวกว่าไม่ทัน อ่านเลย อ่ามีนะมีนะที่ไหนไม่รู้มาอุ้มอยู่ นั่นแม่ฉันเอง ตื่นแล้วสินะ จะไปเสียงมันเดิมทำไม รับหนูมาเลี้ยงคะ โอ้อย่าพูดเยอะไปแต่งตัวกัน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชุดนี้มันเดี๋ยวชุดนี้มันไอ้เหี้ยชุดนี้มัน
<laughs> ชุดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยชุดนี้
อ่ะเล่นต่อเล่นต่อ
โอเคภาคต่อไอ้เหี้ย
พักต่อพักต่อพักต่อ
ถ้าทำยังไงหนู หนูก็ไม่ดีขึ้นหรอกแหม ดีจะตาย นี่หนูเหรอคะ แล้วหนูมีชื่อยังล่ะ ยังค่ะ งั้นหนูชื่อว่าเออเดี๋ยวชื่ออะไรวะเอา
สโนสโน
โน แม่กันนะ ดีเลยค่ะ งั้นซ้อมเรียกว่าแม่ก่อนจ้ะ คุณแม่ จบแล้ว
<laughs>
มันเหมือนตอนที่ผมเจอ คนคนนั้นครั้งแรกเลยเหรอพี่กิต
เหมือนใครอ่ะ
คนคนนั้นอ่ะ
เอวาเหรอ
ใช่เหมือนมากทำไมเหมือนจังวะ
<laughs> เออจริงโคตรเหมือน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 
เออเหมือน เหมือนเลยไอ้จริงคือคือคือถ้าคนเออถ้าเจ้าของช่องดูนะครับคือมันมันเหมือนมากเหมือนจริง
โคตรเหมือน เหมือนจริงเหมือนจริง
ๆเหมือนจริง คือคือคือพล็อตทุกอย่างพล็อตเรื่องทุกอย่างเหมือนเป๊ะ
<laughs>
ยังเหมือนจังวะ เหมือนเกิน ไม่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 คิดไม่คิดไม่ฝันว่าจะจะเจอจริงๆนะเอ้ยเอ้ยมันเหมือนขนาดนี้
โห
เหมือนเกิน
คลิปต่อไปเถอะคลิปต่อไปเถอะคลิปต่อไปเถอะ
เหมือนนะพี่กิต เออคิดเอออึ้งมามากพอแล้วเอาคลิปอะไรเดียว
คลิปต่อไปคลิปต่อไป
ช่วยติดเต้นให้ลืมเธอหน่อยนะก็เป็นแฮชแท็กนะครับเป็นแฮชแท็กอืมเอาไปดูกัน อะไร ทำไปเพื่ออะไรวะ ต้องทำไงดี ต้องต้องทำอะไรสักอย่างให้ลืม งั้นต้อง อ่านไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไม่ทัน
มีคนอ่านไม่ทันครับมีคนอ่านไม่ทันมีคนอ่านไม่ทันครับมีคนอ่านไม่ทัน
และนี่คือความหมายของไม่ทันกับไม่ทำ แฮ
ไงดีนะ เราทำยังไงสักอย่างให้
ให้ลืมเธอ
อย่าลืมเธอ งั้นต้องเต้นละสิใส่แฮชแท็กด้วยนะโอเคครับ แฮชแท็กเต้น เต้น เต้น
<laughs>
เต้น ลืมเธอ
เธอโอ้โห
เต้นลืม
ถ้านั้นวิลเลียมต้องเต้น
เต้นลืมเธอเต้นให้ลืมเธอ
ตอนนี้นะครับผมเขาจะเต้นนะครับผม
Nope.
เอายัง
เนี่ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันเหมือนเทคมาโฮวะ
เชิญท่าไปวะ เชิญท่าโอ้ยแก้ว
เทคมา
พอแล้วเหนื่อย
พอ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 
ว่าเรามาดูคลิปเอาว่าเรามาดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่า
พอแล้ว ดูคลิปต่อไปดูคลิปต่อไปเถอะ
คุณจะเชื่อใจเด็กคนนี้หรือหรือไม่ น่าสนใจนะ เชื่อใจเด็กคนนี้อ่ะแปลกๆคำพูดมันแปลกๆพี่
เออ
มันแปลกมากเลยนะมันมันเหมือนอะไรสักอย่างมันมันผมจำได้แต่ผมลืมอ่ะคืออะไรวะเออเออเออดูดูคลิปดีกว่า
เออดูคลิป
โอ้โห
กลับบ้านด้วยกันไหม
แล้วคลิปแล้วคลิปนี่คือโอ้โหเอาเพลงเกมเกมมาเยี่ยมไปเลย
เอาเพลงเกมมาเหรอ
ใช่
โอ้ my god
กลับบ้านกลับไม่กลับกลับบ้านได้กันไหมกลับไม่กลับ
ถ้าวิลเลียมอยากกลับไหม
เราจะไปซื้อขนมนะรอแป๊บ เคร อะไรวะนะ กลับมาแล้วนะกินไหม Yes กินแล้วสินะ
อืม
ให้เราไปส่งมัน เอาสิ กูรู้ นี่ไม่ใช่บ้านฉันนี่
โอ้โห
คุณได้สลบไป เฮ้ย มันเหมือนเกมเกมหนึ่งเลยวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันเหมือนเกมอะไรครับ <chuckles>
ไอ้เหี้ยกู เริ่ม มันเหมือนเกมไอ้นั่นอ่ะไอ้เกม ไอ้เกมยานาเลสซิมูเลเตอร์ไอ้เกมมันเหมือนมากแล้วเพลงแบบ โอ้โหไอ้เหี้ยกูกลับมาเล่นแล้วกูยังหลอนแล้ว เธอพาฉันมาที่ไหน เยบ้า
มันเหมือนเหมือนโดนลักพาตัวคิด
ให้พามาคุยด้วย
<coughs>
ใช่ใช่
มันเหมือน
ต้องลองต้องลองอะไรอ่ะ
เหมือนเอ้ย มันเหมือนมันเหมือนเราโดนลักพาตัว
แล้วเราจะทำกัน จับคนมาฆ่าด้วยรูปแบบใหม่นะไอ้เหี้ยว่าแล้วยันนันเล่ซิมูเลเตอร์
เออ
แต่แกไม่ใช่ตัวทดลองของฉันหรอกเพราะฉันแค่อยากคุยด้วย แค่นี้ แค่นี้ใช่ มันน่าตกใจสินะ ใช่งั้นก็ อ้าว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเหมือนว่ามันเหมือนเกมอะไรมาก
เหมือนเกมเลย
คือไอ้เกมเนี่ยไอ้เกมประเภทเนี่ยเราจะตอบแบบ yes ทุกคำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ต้องวิเคราะห์และใช้จิตวิทยาในการเล่นเกมทุกชนิดและทุกส่วนของร่างกายของเรา ผมกล้าพูด
โอ้โห
เพราะว่า ผมสงสัยตั้งแต่คำถามแรกจะกลับบ้านไหมแล้วเราไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ถ้าเราตอบใช่มันจะมีคำถามเบี่ยงเบนที่จะทำให้เราออกจากตัวเธอได้อย่างแรกคือมันจะถามว่าไปซื้อขนมอ่านั้นโอเคมันก็คือคำถามเปิดคำบังคับแต่มันจะมีคำถามกินไม่กินนี่แหละสิไอ้กินอ่ะคือไม่รู้เขาจะใส่ยาอะไรกันไปก็ได้ใช่ไหมคือตอนแรกผมตอบไปก่อนว่า โนไม่กินไม่กินแล้วกันแบบเกรงใจนะครับในตอนพล็อตเรื่องมันเขียนว่าเกรงใจก็ไม่กิน แล้วพอไม่กินใช่ไหมไปส่งเขาไปส่งที่บ้านเราปกติ แต่ มันจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น คือแล้วแล้วผู้สร้างเกมอ่ะพล็อตเกมอ่ะเกมมันอ่ะคือมันเขาบอกว่าคนที่มาทางสายเนี่ยเป็นคนที่มาถูกทางแล้วเราจะโดนผู้หญิงคนนั้นตามล่าจากบ้านเรา ออกนอกถนนและแม่ก็ตาย
โอเค <chuckles>
โอเค
เรียกเรียกต่อครับผม
คิดแบบ ตอนเด็กประทัดตอนโต ตอนเด็กก็อยากได้ชุด อ๋อนี่คือตอนเด็ก อยากเป็นอะไรอยากเป็นเจ้าหญิงอะไรบนนี้อ่า ตอนใหญ่คือชอบแฟชั่นชอบผู้ชาย
นี่เอารูปผู้ชายใส่หน้าซีได้ไหม
อ่า ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา Zero Two Zero Two
ใส่ใส่รูปอะไรใส่รูปอะไร
<laughs>
เอา Zero Two เรื่องโกโจพวกมา
เฮ้ย
เออผมไม่ได้เข้าไปแต่มันแปลกใจมันแปลกใจมาก
เออแปลกใจแปลกใจ
โกโจด้วย บาคุโกก็มา
คือทุกตัวละครญี่ปุ่นเอามาหมดอะ
ฮะ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ เป๊ปซี่เหรอ
บาบาบู เออเออเออเดี๋ยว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 
<laughs>
หรืออาจหรือว่าอาจจะเป็น
เป๊ปซี่ไหมอะเอากลมใส่ไปเนี่ยขึ้นตึก
ใช่ ใช่หรืออาจจะเป็น บาบาบุย
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ เออเออ It is me
อันนี้แค่ผู้หญิงผู้ชายเป็นยังไงบอกสิผู้ชายเป็นยังไง
คลิปก็ไม่ได้ เอาง่ายคือเป็นคลิป เป็น ผู้ชายอนิเมะจ๋าครับอนิเมะจ๋าเลยแล้วเป็นอนิเมะที่รู้เรื่องอย่างเช่น Zero Two เป็นต้น
ตอบข้าม
โกโจเป็นต้น
ฮีโร่คนหลงแน่นอน
คือ ใช่
เอส่วนโกโจอ่ะอาจารย์
โอเคครับต่อ เอาเป็นคลิปเอาเป็นคลิปอะไรดีเปิดหน้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเล่นอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค ไม่เล่นเราจะไม่เล่นการ react เราจะไม่เล่นอะไรเกี่ยวกับอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> เละเปิดสิคุณอยากเปิดไม่ใช่เหรอเปิดเลย
เราข้าม
<laughs> ผมไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอเค
เดี๋ยวแต่งงานกับข้าเดี๋ยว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 มันมีคลิปหนึ่ง นั่นนั่นเอ่ยบูป่ะเนี่ย <laughs> ลงลงลงเอาลง
อันไหน
เออว่ะเอยบู
นี่เหรอ
<laughs> ชอบของเอย
มีอะไรเหรอ คือว่า โอ้โห
โอ้
ท่านเอ๋ยจะแต่งงานกับข้าข้าไม่นะ ลองนึกสภาพผมกับไอชาติดูดิ
ตายแล้วชอบเอย
อันนี้แล้วกัน
เอาเอาอีกเอาอีกสักสามคลิปก็ได้นะ
โอเค
เออเฮ้ยเป่าคุยเป่าคุยด้วย ทุกคนมันกำลังไปเอาคุยอันนี้อันนี้อันนี้รู้ใจละ <laughs> มันไปมันกำลังไปเอาคุย
มาละ
มันมาแล้วมาเอาคุยมาแล้ว
แล้วอีกอย่างนึงเข้าเพลงของซัมบราด้วยนะครับเพลงของไอตัวละครในเดโอ ของซัมบรานะครับเข้าเพลง ครับผม โอเคดูต่อ เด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 ยูโกวีดี โอ้โหแล้วร็อกก็มา ตายอ่ะสายตาอาฆาต
ทำไมเอาวิลเลียมได้ไหมวิลเลียมใจเกเร
อะไรนะ
วิลเลียมใจเกเร
ทำไมอ่ะแล้วมันเป็นผมอ่ะ เป็นมีมแนวแบบว่า คู่รักนะครับ เป็นแนวคู่รักนะครับกูเราจะปวดแล้ว เชี่ย
วิลเลียมเราตะโกนหน่อยครับ
เป็นแนวคู่รักอันนี้เป็น
ตะโกนแบบเมื่อแบบแบบที่เขาได้เนี่ยอ้าอ้า
อันนี้
เฮ้ย Identity V
ไอเดนตี้วีเอ้ยเกมโหลดผมเลยนะเกมนะ ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ผ่านแม่งเลย
มาจีนมาเลย
อ่ะอ่ะ
ก็สรุปให้ฟังนะไอ้ไอ้เนี่ยเป็นเอ่อสรุปให้ฟังว่าอันนี้เป็นตัวละครของละครใหม่ที่ หลายเอ่อประมาณสามเดือนละหลายเดือนละเข้ามาตัวละครใหม่นะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่เป็นเรื่องราวยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยยังไม่เข้าเซิร์ฟไทย
อืม
แต่ว่าก็นะครับ ก็ เคหมดแล้วพี่ไม่มีอะไรละ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวจะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม กิจถ่ายเท่าที่ได้นะเพราะว่ามันแบบไม่ได้กิจไม่สามารถถ่ายหมดเนาะคือทำไมกิจต้องเอานี้ขึ้น ไอ้เรื่องเป็นคนบอกเองว่าให้ให้ผมใส่
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ มันจะเจอมันจะเจอ
เปิดช่อง Modern Life ดิ
เก่งใจซีโอมั่งสิ
<laughs> ไปไปเราเราจะไม่เกรงใจซินบอกบอกไปฝากช่องไหม
เอาบอกเราคุณบ้างแนะนำช่องมั่งปะเร็วมึงทำประโยชน์มึงทำกินอะไรบ้างเนี่ย
ฝาก ฝากช่องไหมฝากช่องฝากช่องเร็ว
แต่แล้วครับอย่าลืมไปดูด้วยนะครับช่องชื่ออะไรนะ
มึงลืมช่องตัวเองเลยไก่
อ๋อชื่อช่อง ToModearn ครับโอเคอย่าลืมดูด้วยนะครับช่องติดช่องติดตามมาอยู่เสร็จแล้ว
<laughs> ช่องตัวเองจำไม่ได้
เออ
เอ้ยผมขอโทษผมขอโทษแต่ต่อแต่ต่อเยอะมากมายเลยทำให้สมองบวมเลย
ไม่ตัดออกไม่ตัดออก <laughs> ผมจะไม่ตัดออก
โอเคหมดเวลาก็
โอเคช่องโมเดิร์นนะช่องโมเดิร์นนะอย่าลืมติดตามด้วย
ช่องวิลเลียมช่องวิลเลียมช่องฟันของของวิลเลียม
โอเคครับ
Channel ชื่อว่า
ช่องแห่งความสุขสนุกทุกเวลาครับผม
<laughs>
ก็อย่าลืมไปติดตามเห็นครับช่องผมเนี่ยไม่เน้นแบบไม่เน้นการทำคอนเทนต์แบบโลเลแบบจริงจังหรือก็จริงจังบ้างเป็นบางเวลาแต่ของผมจะเน้นแบบฮาเพื่อให้คุณผู้ชมแบบขำแล้วก็มีความสุขกับการดูคลิปของผมผมไม่ได้หวังเงินทองไม่ได้หวังอะไร มีคนดูและคนผู้ติดตามที่ ชื่นชอบในผลงานของผมจริงๆนะครับก็หกสิบสามท่านก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่กิตนะครับที่มาคอลแลบกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม
อ่าขอบคุณ
นะ
ขอบคุณครับ ความจริงไม่ใช่หรอกเราก็คุยกันทุกวันนี่แหละเพราะว่าเรา ไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อยาก react ช่องไหนเม้นต์มาแล้วกันเนาะ นะ ไม่เอาเออ
ไม่มีอะไร
ถ้าอยากถ้าอยาก react ช่องวิลเลียมกับช่อง Modern Life กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆ ผมทำแน่ ถ้ากดไลค์ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย